เอาหามาให้แล้วนะครับที่ดินอย่างถูกเลยนะครับสองแสนกว่าบาทเนี่ยสองแสนกว่าบาทลองไปดูแล้วกันมีน้ำให้มีไฟให้มีรั้วให้เขาโอนฟรีเพื่อนบ้านรอบด้านไม่ไกลกรุงเทพด้วยสองแสนกว่าบาทอย่างรู้จะเป็นยังไงตามเข้าไปดูกันเลยตามมาเลยครับ
ครับสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามานะครับนี่เดี๋ยววันนี้จะพามาดูที่สวยๆราคาถูกๆเหมาะสมกับยุคเศรษฐกิจอย่างนี้เลยนี่สองแสนกว่าบาทอ่าสองแสนกว่าบาทเดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาก่อนละกันนะครับสามร้อยตารางวาก็มีหนึ่งไร่ก็มีนี่ดูภูเขาเขามีรั้วให้ด้วยมีน้ำมีไฟแล้วนี่ดูติดถนนเนี่ยนะครับอ่าติดถนนคอนกรีตเลยอยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับอ่าตรงไปนี่ก็คือมีบ่อน้ำด้วยขุดบ่อเก็บน้ำได้แถวนี้แสดงว่าดินนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับเดี๋ยวรอ เอฟ ซี เข้ามาก่อนนะครับไม่ได้มีมาง่ายๆนะสองแสนกว่าบาทหายากครับที่ดินราคานี้นะครับแล้วเจ้าของนี่คุ้นหน้าคุ้นตามากอ่าแสดงว่าซื้อที่แล้วเป็นโฉนดคุดแดงนี่เอาที่เอาโฉนดกลับบ้านได้สบายๆเลยอ่าใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันหน่อยละกันเดี๋ยวรอแป๊บนึงสัญญาณชัดทุกสื่อเลยนะครับทั้งแอปสีดำแอปสีแดงแอปสีฟ้าแอปสีเขียวสีม่วงสีอะไรก็ลองดูแล้วกันถ้าชัดก็พิมพ์ฝากพิมพ์ชัดมาหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูแล้วเตรียมอะไรนะกระดาษปากกามาจดเบอร์ให้ดีแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปคุยกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างจะไม่พูดพร่ำทำเพลงมากเดี๋ยวกลับกล้องก่อนกลับกล้องปุ๊บเจอน้ำปั๊บเลยนี่บ่อน้ำหลายคนชอบนะครับแสดงว่าใครซื้อตรงนี้ไปนี่มาขุดบ่อได้เลยอ่าซื้อหลายๆแปลงนี้เรามาคุยดูนะเขาอาจจะลดราคาให้ได้นะครับแป๊บเดียวนะฮะฝากเข้าจอเข้าใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ อ่านี่ก่อนที่จะดูที่เราเดี๋ยวผมให้ดูที่ข้างๆเขาก่อนนี่ดูถนนทางเข้าเลยนี่เห็นบ่อน้ำไหมครับมีหลายบ่อด้วยเป็นของที่ข้างๆเขานะครับหลายคนถามว่าขุดบ่อเก็บน้ำได้ไหมนี่คือหลักฐานนะครับพอกลับกล้องมาปุ๊บมีเพื่อนบ้านกลับกล้องมาปุ๊บนี่เป็นที่ของเราเลยไปทักทายกันเลยเพื่อไม่ให้เว่นเวอร์กันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านเสียงคุ้นกันเลยหน้าก็คุ้นคุณอะไรเป็นอะไรกันบ้างครับเนี่ยครับ
ครับผมนัดที่ราคาถูกทำอะไรดีนัดผมยาวครับผม
สวัสดีครับคุณนายครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอบ้านที่ดินนะคะ
อ่าสวัสดีทั้งคุณนายคุณเอเลยคุณหน้าคุณตาคุณเสียงกันอย่างดีเลยแสดงว่าเจอหน้าทั้งสองท่านนี่จะต้องเจอสองอย่างคือที่ดินราคาถูกกับที่ดินคุ้มค่า
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
แน่นอน
ถามก่อนยังไม่ถามหรอกว่าอยู่ที่ไหนกันถามนิดนึงว่าสามร้อยตารางวานี่มีมีใช่ไหม
มีครับเริ่มต้น
มีค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเผื่อคุณเอเผื่อคุณนัทจะเปลี่ยนใจพิมพ์มาหน่อยเริ่มต้นแปลงเล็กสุดเนี่ยสามร้อยตารางวาสองแสนหกหมื่นเท่าไหร่นะ
เก้าพันบาท
เก้าพันบาท
อ่าสาวอ่าสองแสนหกหมื่นเก้าพันแล้วก็เลขศูนย์อีกสามตัวสามร้อยตารางวาหนึ่งไร่แกก็มีนะบางคนบอกว่าอ่าสามร้อยตารางวาไม่พอเล็กเกินไปหนึ่งไร่มีอ่าหนึ่งไร่เดี๋ยวเขาไปถามราคากันว่าเป็นยังไงบ้างค่าโอนใครออกให้ครับเนี่ย
ทางเราออกครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนี่มีรถมาด้วยนี่แสดงว่าแถวนี้นี่ไม่เปลี่ยวมีรถผ่านด้วยนะครับอ้าวนี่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 อ่านู่นชุมชนเต็มเลยนะครับเมื่อกี้คุยค้างไว้ โฉนดคุดแดงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วค่าโอนใครออกนะ
เราออกค่ะ
ออกให้ทั้งหมดเลย
ใช่
ไฟฟ้ามีไหม
มีแน่นอนครับ
มีค่ะ
บอกแล้ว
อ่า ไฟฟ้ามีประปามี แล้วก็โฉนดก็เป็นสีแดงอย่างที่พูดไปแล้วแต่ถามนิดนึงเข้าเรื่องเข้าเรานิดนึงเราอยู่ตำบลอำเภอจังหวัดอะไรกัน
อยู่ที่ตำบลหนองประดู่ค่ะ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ตำบลหนองประดูอำเภอเลาขวัญกาญจนบุรี
ค่ะ
มันมันไกลกรุงเทพไหมครับเนี่ยครับ
อ่า ใกล้กรุงเทพประมาณชั่วโมง สี่สิบ นาทีครับผม
ชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับ
ถ้า ถ้าใครเข้าอู่ทองได้แล้วก็เข้าจากอู่ทองมานะครับ เส้นหนองประดู่ อู่ทองแล้วก็ตัดมาถึงอบตหนองประดู่นะฮะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเข้าเส้น สี่ศูนย์สองห้า
อ่า
ตรงมาสักระยะนึงนะครับ ก็จะเจอป้ายวัดหนองไกเหลือง
แล้วก็จะมาเจอที่ดินแปลงนี้สามร้อยตารางวา
ใช่ครับใช่ครับ
สองแสนหกหมื่นเก้าพัน
ใช่ครับ
อ้าวคุดแดงอีกครั้งหนึ่งพูดซ้ำนิดนึงเพราะไลฟ์สดขออนุญาตพูดซ้ำใครอย่าว่าผมเวิร์นเวิร์นะเพราะมันไปไลฟ์สดบางคนก็เพิ่งเข้ามานะครับสรุปง่ายๆเลยอยู่เลาขวัญ
ครับ
กาญจนบุรีห่างจากกรุงเทพกี่กิโลครับเนี่ยครับ
ประมาณ ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรค่ะเริ่มต้นเริ่มต้นจากเวสเกตนะคะ
หนึ่งร้อยยี่สิบกิโล อ่า
เซ็นทรัลเวสเกต
นี่บอกกันนะคุณนัทคุณเอ๋ข้างหลังเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าหญ้าแห้งแก่งตายอะไรไม่ใช่นะ
อ๋อเพิ่งเกลี่ยที่ให้ครับ
เพิ่งปรับที่ให้
ใช่
ปรับที่ให้เรียบร้อยครับเพิ่งเสร็จ
อ่ะผมถามซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสามร้อยตารางวาไอ้สอกอะไรนะสองแสนหกหมื่นเก้าพันเนี่ยอ่าแล้วก็วางมัดจำเยอะไหม
สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์เอ๊ะ สองหมื่นกว่าบาทเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
อ่ะตีตัว
ตามราคาเลย
ตีกลมๆไว้สองหมื่นห้าพันแล้วกัน
ใช่
อ่าวางมัดจำสองหมื่นห้าพันแล้วไฟฟ้านี่อีกนานไม่กว่าจะเข้าครับ
อ่า ไม่เกินสองเดือนครับ รับประกัน
ไม่เกินสองเดือน
ระบุในสัญญาให้ด้วยครับ มีแน่นอนครับ ทุกแปลงเราทำมีฮะ
แล้วนานไหมเนี่ยฮะกว่าชื่อเราเนี่ยคือง่ายๆเลยวาง สองหมื่น กว่าบาทเนี่ยจะไอ้ สองแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อย ตารางวาเนี่ยนานไหมกว่าจะแบบว่าเอาโฉนดกลับบ้านหรือสองเดือนมาเหมือนกัน
คร่าวๆประมาณเดือนเมษาใช่ครับ
เดือนเมษา
ใช่ครับ
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการแบ่งแยกแบ่งแยกโฉนด
ใช่ครับยื่นรังวัดแบ่งแยกแล้วครับ แปลงนี้ได้โฉนดกลับบ้านเลยครับ
อ่าหาที่คุ้มๆมาให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยไปจ่ายเงินที่เหลือที่ไหนกัน
ที่กรมที่ดินค่ะ
ที่สำนักงานที่ดินทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ใช่
แสดงว่าเราไม่โกงแน่นอน
ใช่ค่ะ
แน่นอนครับ
วางไอ้สองหมื่นห้าพันเนี่ยทำสัญญาไหมครับ
ทำสัญญาแน่นอน
ทำค่ะ
อ่าตอนนี้ก่อนนะบอกเกินก่อนนะ
ครับ
แปลงไหนที่มันมีเนี่ยอย่างแปลงเนี้ยติดถนนคอนกรีตใช่ไหมครับ
ใช่ ได้ถนนสองด้าน
ท่าน แปลงเนี้ยข้างหน้าเนี่ยได้ถนนสองด้านเลยได้ถนนคอนกรีตตรงนี้ซึ่งเป็นถนนเนี่ยทางเข้าหมู่บ้านแล้วก็ถนนเขาเรียกว่าถนนในโครงการด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นใครมาก่อนได้ก่อนขยับนิดนึงนะฮะนอกจากอ่าสามร้อยตารางวา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ของคุณนายคุณเอ๋แล้วเนี่ยหนึ่งไร่มีไหม
มีค่ะ
ใช่ครับ ด้านหลังเนี่ยหนึ่งไร่เลยครับ
หนึ่งไร่ ราคาหนึ่งไร่ราคาเท่าไหร่
สัก
สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
สามแสนห้าหมื่น
เก้าพันค่ะ
ไป แปลงละไร่ละไร่ละไร่
แปลงละไร่ครับ
ใช่
อ่า
ส่วนใหญ่แปลงละไร่ครับ มีหนึ่งไร่หนึ่งงานหนึ่งไร่สองงานแค่อย่างละแปลงครับ
อ่ะโอเค
ส่วนใหญ่แปลงละไร่
แล้วอย่างเงี้ยจะซื้อหลายแปลงติดกันลดไหม
ก็มาคุยกันครับมาคุยกันมาคุยกัน
ให้มาคุยกัน อ่ะเดี๋ยวไปดูในพื้นที่กันสักหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเอ๊ะคุณนายคุณเอ๋น้ำท่วมไหม
ได้ครับ ที่นี่น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับ เป็นที่ลาดเชิงเขา ของเราจะอยู่ที่สูง ด้านนี้จะต่ำกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ลาดเชิงเขาแสดงว่าน้ำไม่ท่วมด้วย
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้วิวภูเขาอย่างนี้เลย
ไม่เคยมีประวัติ ใช่ครับตรงนี้เป็นที่ดอนและข้างๆจะต่ำกว่าเราด้วยครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเอาง่ายๆพอฝนตกน้ำน้ำมันมามันไม่ได้ท่วมเรามันไหลไปข้างๆ
ข้างๆเป็นที่นา ไม่มีขังในที่นี้ตรงนี้ไม่ขังครับ รับประกัน
อ่า ภูเขานี่หน้าฝนสวยไหมครับ
สวยมากครับสีเขียวขจีเลยครับ
แต่หน้านี้
ขอแค่ฝนเดียว
หน้านี้มันผัดใบ
ผัดใบครับผัดใบ
ใช่
อ่ามันอาจจะแห้งเหี่ยวนิดนึงโอ้โหคนเข้ามาชมคุณนัทคุณเอ๋เพียบเลยนะครับทางไลฟ์สดอ่ะเนาะ
ปกติใช่ครับ
เดี๋ยวผมถามนิดนึง ใครเข้ามาชมนะฝากพิมพ์พิมพ์เบอร์ของคุณนัทคุณเอ๋หน่อยนะครับเวลาคนเข้าเข้ามาข้างหลังเนี่ยเขาจะได้ดูเบอร์นะช่วยกันนิดนึงช่วยผมนิดนึงแล้วกันนะช่วยคุณนัทคุณเอ๋นิดนึงเดี๋ยวจะถามเบอร์ให้ คุณนัทคุณเอ๋อย่างนี้คนสนใจนี่ให้โทรมาเบอร์อะไรบ้างเนี่ย
อ่าผมนัดนะครับนัดผมยาวนะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม เจ็ด ห้า หก หกเดี๋ยวจะมีอีกเบอร์นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม สาม เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ดครับ
อ่าท่านผู้ชมพิมพ์ทันไหมถ้าไม่พิมพ์เดี๋ยวอ่าถ้าไม่ทันเดี๋ยวผมขอเบอร์คุณนัทให้อีกรอบหนึ่งคุณนัทขอช้าๆสักรอบนึงสิครับ
อ่าผมนัดนะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม เจ็ด ห้า หก หก ส่วนอีกเบอร์นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม สาม เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด ส่วนเบอร์คุณเอ๋ครับอ่ะ
ค่ะ เบอร์เอนะคะ ศูนย์ หก สาม สาม สอง หก หนึ่ง หก สี่ สอง ค่ะ
อ่าคุณเอ๋อีกรอบนึง
ค่ะ ศูนย์ หก สาม สาม สอง หก หนึ่ง หก สี่ สอง
อ่านี่ไปเบอร์คุณนัทคุณเอ๋เนี่ยเดี๋ยวอันนี้เป็นคลิปไลฟ์สดนะฮะใครเห็นอันนี้แสดงว่าเป็นไลฟ์สดเดี๋ยวผมเป็นคลิปลมจริงๆเนี่ยผมจะบินโดรนให้ดูให้หมดเลยให้ดูบรรยากาศนี้เพื่อนบ้านนี่เป็นร้อยเขาเรียกว่าเป็นร้อยหลังคาเรือนเลย
อยู่ในหมู่บ้านครับ
ค่ะอยู่ในหมู่บ้าน
อ่าแล้วอย่างเงี้ยครับของซื้อของกินของหานี่หายากไหม
เซเว่นเจ็ดนาทีโดยประมาณครับเซเว่นหนองประดู่
เซเว่น อ๋อ
ไม่ไกลครับเซเว่น ซีเจตลาดนัดครับผม
มีทั้งซีเว่นอ่าเซเว่นมีทั้งซีเจสลาด
เซเว่นซีเจ
ครับผม
ร้านสะดวกซื้อ
ใช่ครับ
ตลาดนัด
หรือใครอยากจะมาทำร้านสะดวกซื้อเองตรงนี้ก็ได้ครับ
เพราะมันอยู่ในหมู่บ้าน
โช
อยู่ในหมู่บ้าน
เขาเรียกว่าโชห่วยหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับที่เนี่ยไม่ต้องถมแล้วฮะมันสูงเสมอเกือบเสมอถนนคอนกรีตเลย
อ่านี่บอกก่อนนะว่าโครงการเราเนี่ยติดถนนสองเส้น
ใช่ครับ
เส้นด้านหน้ากับเส้นด้านหลังเส้นด้านหน้าที่เรายืนอยู่หรือเรียกว่าหลังก็แล้วแต่ก็คือเป็นถนนคอนกรีตแล้วฝั่งนู้นก็มีอีกอีกอีกฝั่งหนึ่ง
ครับผม จริงๆข้างหลังคอนกรีตโครงการก็เริ่มเข้ามาแล้วครับ
อ่า
มีแผนแล้วครับด้านนี้เสร็จแล้ว
เอาง่ายๆ เอ้ยอย่างนี้คุณนัทคุณเอ๋คนจะมาเนี่ยมันอยู่ใกล้อะไรบ้างเผื่อเขาอยากจับพิกัดกัน
ก็มีวัดหนองไก่เหลืองนะครับแล้วก็พิกัดอุทยานฤาษีก็ได้ครับห่างจากอุทยานฤาษีห้านาทีครับผม
อุทยานฤาษีองค์ใหญ่ที่สุดนะนะ
ถูกต้องครับ
อ่าที่อยู่อู่ทองนะครับ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวให้รถไปก่อนนะครับแสดงว่าถ้าจับง่ายๆเนี่ยอุทยานพระฤาษีที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่อยู่อู่ทองสุพรรณ
ครับ
หรือไม่ก็จับพิกัดวัดหนองไก่เหลือง
หรือ ผมทำเป็น Google Map ไว้ให้แล้วนะครับเนินเขาเหล่าขวัญสิบแปด
เนินเขาเลาขวัญสิบแปด
ใช่ครับ
ชื่อโครงการนี้เลย
ใช่ครับชื่อโครงการเลยครับ
โอเคครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างไปดูข้างในกันดีกว่านะครับอ่านี่นี่นี่บรรยากาศเพื่อนบ้านเยอะนะครับไม่ต้องกลัวสบายใจได้นะครับ โอ้อย่างนี้รู้ว่าของซื้อของกินของอยู่ของหาไม่ไกลก็สบายใจละ อ่าถนนในโครงการเรานี่กว้างกี่เมตรครับเนี่ย
หกเมตรครับทิ้งหินเต็มแบบนี้เลยฮะ
หกเมตร
ทิ้งหินไม่มีกั๊กเลยครับแล้วก็มีการบดอัดเรียบร้อยครับ
อ่า ทิ้งหินแปลว่าอะไร
ก็คือทิ้งหินคุกเนี่ยครับมีมีลูกรังมีหินคุกตามขั้นตอนนะครับสูงประมาณสามสิบเซน
อ่า โอเคแสดงว่าถนนตรงนี้สาธารณะ
ครับผม สาธารณะครับ
ใน ในโฉนดระบุชัดเลย
ชัดเลยครับ
เอ๊ะคุณนายคุณเอ๋เรียกแปลงยังไงเราเรียกมีชื่อไหม
ชื่อโครงการเนินเขาเลาขวัญเฟสสิบแปดครับ
แล้วแล้วอย่างในกรณี เอ หนึ่ง เอ สอง หรืออะไรเรียกยังไง
อ๋อ
อ๋อ
แปลงหนึ่งหนึ่งถึงเก้า
หนึ่งถึงเก้าตรงไหนอยู่หนึ่งครับ
แปลงหนึ่งจะอยู่ด้านนู้นค่ะ
อ่ะคุณเอ๋สมมุติคุณเอ๋เนี่ยเนี่ยเนี่ยแปลงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ย
อันนี้คือสี่กับห้า
สี่กับห้า
แปลงสี่แปลงนี้แปลงห้า
สี่กับห้านี่ติดถนนสองด้าน
ใช่
ใช่ครับ
อ่าเนี่ยนะเห็นอย่างเงี้ยนะครับอ่าเดี๋ยวพอฝนตกนี่หญ้าเยอะขึ้นเขียวขจีเลยเพราะฉะนั้นสี่กับห้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่าใครอยากได้ยังไงก็รีบโทรมาแล้วกันเพื่อ
โทษนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรกลับแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อน
อ่าเพื่อบางคนเนี่ย
ได้ครับขอโทษทีครับได้ครับกำลังไลฟ์อยู่
อ่าเพื่อบางคน
อ๋อโอเคครับ
เพื่อบางคนอะไรนะเขา
มีลูกค้าโทรมาพอดี
ลูกค้าโทรมา
ครับผม
แม่โอเคใจร้อนจังเลยนะครับเดี๋ยวยังไงก็จะหมดไวๆนี้แล้วเพื่อบางคนโทรมาปุ๊บนี่สี่ห้านี่คุณเอคุณนัทอยากได้จะได้มาดูตรงนี้กันเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดินไปข้างในกัน มาจากกรุงเทพนี้มาเส้นไหนใกล้สุด
มาเข้าทางอู่ทอง เข้าสุพรรณแล้วก็อู่ทองอะ
อ่าคุณคุณนัทคุณเอเดินมุม
เข้าอู่ทองครับผม
อ่าใช่
นู้นดีกว่าจะ
อ่า
โอเค
ได้มุม โอ้โหรถไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยวิ่งกันเยอะเลยนะครับ แถวนี้ถามนิดนึงเหลาขวัญอ่าเนี่ยเลาขวัญกาญจนบุรีที่เราอยู่เนี่ยบางคนเขาบอกว่ามันมีฟาร์มเยอะมีแมลงวันเยอะ
ใช่ครับ ครับ
ตรงเรามีไหม
ตรงนี้ไม่มีค่ะ
รัศมีสิบกิโลไม่มีครับ
ไม่มีฟาร์ม
ใช่ครับ
แสดงว่าคนมาอยู่นี่ไม่มีกลิ่น
ใช่ครับ
ใช่
อ่าไม่มีกลิ่นไม่มีแมลงวันมาคอยรบกวน แล้วปัญหาแถวนี้มันมีอะไรบ้างไหม เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านก็นิสัยดีครับ
ไม่มี
ยาเสพติด
เป็นธรรมชาติเนาะ
ไปทำไม
มีอยู่เป็นธรรมชาติใช่ไหม
แต่ที่นี่ก็น้อยครับ
ใช่
เอาถ้าบอกว่าปัญหาของที่นี่เหรอ ช่วงช่วงร้อนอาจจะไม่สวยแค่นั้นเองครับ
ช่วงร้อนจะเป็น
อ่า
ช่วงแล้ง
ช่วงที่ ใบไม้เขาเรียกว่าแห้งเหี่ยว
ใช่ใบไม้ใบใบไม้ผลิใบไม้ก็ผลิใบมันก็ดูแล้งๆหน่อย
อ่าแต่ปลูกอะไรนี่มันถือว่าถ้ามันโตแล้วมันก็งาม
ใช่ครับ
ใช่
อ่าแต่
ฝนตกขอแค่ทีเดียวเขียวขจีเลยครับ
อ่ะผ่านหนึ่งปีก็ใช้ได้แล้ว
ใช่ครับ
นี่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 เดี๋ยวจะหาว่ารถไม่มีนะครับ นี่เต็มไปหมดเลยนู้นก็วิ่งกันเต็มไปหมดเลยนะครับนั่นมาอีกคันหนึ่งแล้วนะครับแสดงว่าใครมาอยู่นี่ไม่เงียบเหงาแน่นอน
ครับ
คนเฒ่าคนแก่เนี่ยมาอยู่ได้เลย
ครับ
ใช่
ส่วนใหญ่แล้วผลไม้ล่ะแถวนี้มีไหมฮะ
ผลไม้สวนผลไม้ใช่ไหมคะ
ที่นี่เขาจะฮิตอินทผลัม
ใช่ฮะ
ใช่
กำลังมาแรงมาก
อ่าอินทผลัมอำเภอเลาขวัญ
ครับผม กำลังเราขวัญกำลังแรงมากครับ
แสดงว่าดินมันดี
ดินมันใช้ได้ครับที่นี่ก็ปลูกได้เลยครับดิน
ใช่ค่ะ
อ่า
แบบนี้เหมาะอินทผลัมมากๆด้วยครับ
แต่แนะนำให้ปลูกตอนที่มีน้ำมีฝนหน่อยหนึ่ง
ใช่หน้าฝน
ใช่
เมื่อกี้ตอนต้นคลิปเราดูแล้วว่าข้างๆเขามีการขุดบ่อแ
ครับ
ค่ะ
สดงว่าใครมาซื้อที่เราเนี่ยมันก็ต้องขุดบ่อได้บ้าง
คุณบอกได้
คุณบ่อได้ครับคุณบ่อเก็บน้ำได้
อ่าแต่แต่ขุดตอนแรกเนี่ยอาจจะต้องทำดีๆหน่อยให้มันแน่นหน่อย
ครับ
กว่ามันจะอุ้มน้ำมันใช้เวลาหน่อยหนึ่ง
แต่ที่นี่จะบอกว่าอุ้มน้ำอยู่พอสมควรเพราะข้างๆแปลงก็มีบ่อเลยนะครับแล้วก็
อ
คือพื้นพื้นด้านข้างเนี่ยเป็นที่นาแสดงว่าเขาเก็บน้ำอยู่ครับ
ื ม อ่าอ่าอ่า อ่าโอเคนั้นสบายใจได้
ครับ
ระหว่างเดินนี่นี่คุณคุณนัทคุณเอ๋เป็นสักขีพยาน เอฟ ซี ก็บ่นว่าโอ้โห ขอเบอร์เมื่อไหร่ก็ไม่ได้สักทีอ่ะขออีกก็ได้ขอแล้วขออีกอ่ะลองดูครับ คุณนัท
ศูนย์แปดหก ผมนัดนะครับศูนย์แปดหกเจ็ดหกสามเจ็ดห้าหกหกนะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดสี่สามสามเจ็ดสามศูนย์เจ็ดครับผม
ค่ะ เบอร์เอนะคะ ศูนย์หกสาม สามสองหก หนึ่งหกสี่สอง ค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวขอให้เรื่อยๆครับไม่หรือไม่เดี๋ยวผมจะพาตัวหนังสือให้มี เอฟ ซี ถามว่าเจาะเนาะอ่าเจาะบ่อน้ำบาดาลได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ลึกไหมฮะ
ก็ประมาณ เจ็ดสิบเมตรครับผม
เจ็ดสิบเมตรคร่าวๆนะบางที่มันไม่เหมือนกันอ่า
สวัสดีครับ
แต่ถ้าใครอยู่ตรงนี้นะนี่จะเห็นอย่างนี้เลย
ตอนนี้พี่ตอนนี้พี่อยู่ไหน
เห็นวิวอย่างนี้สวยๆเลยนี่สดๆเลยอันนี้คุณเอ๋หน้ามาป่ะ
ใช่ครับอาพี่ดูโครงการผมกำลังไลฟ์ส
อ่าไม่ไม่ใช่อ่าลูกค้า
<laughs> ที่โทรแล้วลูกค้าลูกค้า
ด
<laughs> ไม่
จริง
ใช่ลูกค้าจริงค่ะ
อ่า พอเราไลฟ์สดปุ๊บลูกค้าได้ยินเบอร์ก็จะโทรมาเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะไปเลยไปเรื่อยๆกันนะครับ คุณเอ๋แล้วจุดเด่นแปลงนี้ผมถามนิดนึง ในอย่าอย่าเชียร์กันนะ
ค่ะ
ในมุมมองคุณเอ๋เนี่ยแปลงนี้มันสวยยังไง
คือสวยได้เห็นวิวภูเขาอันนี้คือภูเขาพ่อปู่หรือภูเขามังกรประจำของอำเภอเลาขวัญนะคะ
เขาพ่อปู
ใช
ห่รือเขามังกร
ใช่ค่ะ
เป็นภูเขาโด่งดังที่อยู่ในอำเภอเลาขวัญอ่าแล้วไปอู่ทองเนี่ยมัน
อำเภอเลาขวัญ ค่ะ
อย่างนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้
ไกลไหม
ไม่ไกลค่ะจากอำเภออู่ทองก็ประมาณยี่สิบกิโลเมตรเพราะว่าที่ดินแปลงเนี้ยจะอยู่กึ่งกลางระหว่างสองอำเภอ
ให้ทีมงานผมติดต่อกลับ ตอนนี้เลยดีกว่า ไปเดี๋ยวผมทีมงานติดต่อกลับ
อื
อำเภอเลาขวัญและก็อำเภออู่ทอง
ม อ่ะแต่ถ้าบางคนเนี่ยเขาชอบสุพรรณบุรีอู่ทองก็ไปไม่ไกล
ไม่ไกลคืออ่า เขตจากอำเภออู่ทองหมายถึงเขตนะไม่ใช่ตัวเมืองมาห่างกันอยู่ที่ประมาณห้าหกกิโลเมตร
เอาง่ายๆว่าเดินไปหรือขับรถไป ห้าหก กิโลเนี่ยเข้าสู่
อำเภออู่ทองแต่ถ้าเกิดตัวเมืองยี่สิบ
อ่าเข้า อ่ะโอเคพูดง่ายๆเลยไปชายแดนอู่ทองเนี่ยห้ากิโลเหยียบชายแดนคือเหยียบผืนแผ่นดินของอำเภออู่ทองสุพรรณเลยแต่ถ้าไปตัวอำเภอที่มีพระแกะสลักตลาดใหญ่ๆโรงพยาบาลนั่นก็ประมาณยี่สิบกิโล
อ่า ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าอันนั้นหลายคนจะได้เข้าใจกันนะครับมาไม่ยากหรอกจากพิกัดไว้หนองไก่เหลืองนะครับไล่สามร้อยตารางวาลืมบอกไปเลยสามร้อยตารางวา
ค่ะ
สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับในราคาสาม
ค่ะ
ร้อยตารางวาแต่ถ้าเป็นหนึ่งไร่เนี่ย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน วางมัดจำประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลองคำนวณเอานะครับโทรมาดูได้ทุกวันไหมฮะเนี่ย
ได้ทุกวันเลยค่ะ
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวัน
ใช่
อ
หยุดครับ
ค่ะไม่มีวันหยุด
่าแต่ขอล่วงหน้าหน่อยนึง
จะเย็นจะค่ำมาดูได้เลยครับ
ค่ะ
อ่าขอ
ครับผม
ขอล่วงหน้า
พักล่วงหน้าหน่อยนึง
สักวันหนึ่ง
ขอก่อนมาถึงยี่สิบนาทีก็ได้ครับง่ายดี
อ่า เนี่ยคุณนัทคุณเอ๋พอมาถึงตรงเนี้ย ถามหน่อยบางคนเขาถามเข้ามา รู้ละน้ำประปามีเป็นประปาอะไรนะครับ
ประปาหมู่บ้าน
อ่า ประปาหมู่บ้านของเราที่เราทำขึ้นมาเองครับผม
อ๋อประปาเราด้วย
ใช่ครับประปาเรา
ไหลไหลแรงใช่ไหมฮะ
แรงค่ะ
แรงครับไม่ต้องไปแย่งชาวบ้านครับ
อ่า ไฟฟ้ามีให้แน่นอนแต่ขอเวลาสองเดือน
มีแน่นอนครับเพราะว่าที่ดินเพิ่งทำเสร็จเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองครับ
ใช่
อ่าอยู่ในช่วงการขยายเขต
ใช่ครับ
แล้วก็นะครับ
ตรวจสอบได้
อ่าโฉนดอยู่ในช่วงการแบ่งแยก
ใช่ตรวจสอบได้หมดทุกอย่างครับ
ใช่ค่ะ คือ
อ่า
ตรวจสอบที่ทางการได้หมดเลย
วันโอนนี่คือรับโฉนดได้เลย
อ่าทีนี้อย่างที่อ่า ถามนะฮะ เอฟ ซี ถามมาว่ารั้วเนี่ยข้างหน้ารู้แล้วว่าให้รั้วคาวบอยสามชั้นแล้วตรงอื่นให้อีกไหม
ค่ะ อีกสามด้านมาคุยเป็นเคส by เคส
มาคุย
อ่ามาคุยกันมาคุยกัน
มาคุยขอให้มา
ใช
อ่า
ข่อให้มาให้ให้ให้ตอนนี้ยังไม่ได้เพราะถ้าให้ตอนนี้ไปก็ไม่มีใครมาก็ยังไม่ได้
อ่ะ
ใช่
ต้องมาถึงจะได้
คือง่ายๆ ให้มาคุยกันแล้วกัน
ใช่
ค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเดินกันไปเรื่อยๆครับนู่นเดินกันไปถึงตรงนู้นเลยนะครับรู้ข้อมูลพอสังเขปแล้วนะครับอ่านู่นแหละเขตเราเองสุดเขตต้นไม้เลยใครสนใจยังไงก็เตรียมล็อกเบอร์กันไว้แล้วกันนะครับเลาขวัญกาญจนบุรีนะครับบางทีผมก็ไม่อยากพูดซ้ำนะบางคนบอกโอ้โหพูดแล้วพูดอีกมันเป็นคลิปไลฟ์สดอะเนาะเดี๋ยวหลายคนก็บ่นผมอีกนะครับอ่ะเดินกันไปเรื่อยๆนี่นี่นี่
ให้มาคุยกันดีกว่า
โอ้โหแสดงว่าลมมีโชยอยู่ตลอดเวลาเลย
ครับผม
อ่า
ลมดีค่ะอำเภอเลาขวัญ
ลมแปลว่ามันอ่าอากาศท้องฟ้ามันเปิด
ใช่ค่ะ
เอ๊ะอย่างนี้ทิศทางมันไปยังไงกันบ้าง
ทางด้านนี้จะเป็นทิศเหนือ
อ่ะอย่างง่ายๆเลย
ด้านนี้ทิศเหนือครับ
ค่ะ
ข้างหลังเนี่ยในแปลงคุณนัทเนี่ย
อ่า
อ่าอันนี้หันหน้าไปทางเหนือ
หันหน้าไปทางเนี้ย ทิศเหนือ
ฝั่งนี้หันหน้าไปทางใต้
สลับกัน
อ่า ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ทางนี้ทิศตะวันออกครับ
อ่า
ทิศสวยมาก
ได้ง่ายๆเลยได้ทั้งสามสี่ทิศเลย
แทบไม่ต้องเลือกเลยครับ
อ่าโอ
แปลงไหนก็สวยทุกแปลงไม่ต้องมานั่งห่วงว่าเป็นตะวันตกเลย หรือเป็นตะวันออก
อ่ะโอเคครับอันนั้นก็คือว่าอยู่ที่คนชอบว่าอยู่แปลงไหนอะไรยังไงทิศทาง
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
ไหน
คือ
ทิศสวยครับ ทิศสวย
คือจะหันหน้าบ้านทิศเหนือหรือทิศใต้
ครับมันสูงกว่าระดับน้ำทะเลสักกี่เมตร
ที่นี่นะครับ ตรงนี้อยู่ประมาณหกสิบ
ถึงเจ็ดสิบ
หกสิบถึงห้าสิบครับ ประมาณนั้นครับ
หกสิบเมตร
ครับ
โอ้หกสิบเมตรเนี่ยแปลว่าถ้าเกิดน้ำท่วมเนี่ยเราเราก็ไม่มีปัญหา
ใช่
ที่นี่ไม่ไม่ได้มีปัญหาครับ
อ่า อ่ะโอเค
ที่นี่เป็นที่ดอน
คือหลายคนกลัวไงเออบางคนนี่ก็หาที่นี่สูงกว่าระดับน้ำทะเลนี่เป็นร้อยร้อยกว่าเมตรกันเลยนะเนี่ยใครเข้ามาตอนนี้ก็ฝากเคาะจอเคาะใจหน่อยละกัน
อือฮึ ก็ไม่เชิงว่าติดเขาจนเกินไป แล้วก็อยู่ในระดับที่กำลังดีครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำน้ำป่าไหลหลาก
ติดเขามากมันไม่ดีนะติดเขามากเนี่ย
ก็หลายเรื่องครับแล้วแต่
ลมมันพัดแล้วมันจะเป็นมุมอับ
ใช่
แล้วบางครั้งเนี่ยเกิดไฟป่าขึ้นมาเนี่ย
ไฟป่า
เราจะซวยไปด้วยหรือบางทีเนี่ยบางคนเขากลัวน้ำป่าดินถล่มอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นของเรานี่ประมาณกี่กิโลคุณทัศน์
อ่า ดูจากสายตากิโลเดียว
กิโลสองกิโลอะประมาณนี้
กิโลเดียว
อ่าเพราะฉะนั้นบางคนก็นี่เขาชอบเชิงเขาเลยอันตรายนะครับอันตรายผมเห็นมาหลายที่แล้วเวลาน้ำป่ามามันไม่ใช่น้ำป่าหรอกอ่าดินมันอาจจะสไลด์ได้หรือไม่เวลามีไฟป่ามีเขม่าวควันอย่างไฟป่าเงี้ยเราจะได้รับอ่าเรียกว่าเขม่ามันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้กำลังเหมาะเลยอยู่ช่วงไหนอยู่ของเลาขวัญอยู่ใกล้ๆวัดหนองไก่เหลืองนะครับวัดหนองไก่เหลืองนะครับไม่ไกลมากนะครับอ่าเดินทางมาก็ไม่ไกลมากอะไรมากมายเลยอ่ะเดินกันไปเลย
อยู่หมู่บ้านน้ำโจร
อ่าหมูหก
อะไรนะ
อ่า
หมูหกน้ำโจรครับ
หมู่หกของตำอ่าอยู่หมู่บ้านน้ำโจร
โจรเขียนยังไงฮะ
โจรสระโอจอจานนอหนู
ไม่ใช่สโล
แปลว่ากระโจน
ไม่ใช่โจรรอเรือนะ
ไม่ไม่ใช่โจรรอเรือใช่
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่หรอกที่กลัวเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยบางคนเขาตั้งชื่อหมู่บ้านเนี่ยตามภูมิประเทศหรือลักษณะในพื้นที่
พื้นที่
แสดงว่าโจรไม่เยอะ
อ่าไม่เยอะค่ะ
อ่า
อันนี้คือน้ำโจร
นะ
หมู่บ้านน้ำโจรเฉย
อ่ะโอเคอันนั้นก็สบายใจได้ว่าไม่น่าวิตกกังวลนะครับอ่ะเดินกันชมกันไปบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่ขอบคุณทุกคนที่ไม่หนีไปไหนนะครับวัดหนองไก่เหลืองโอเคขอบคุณมากที่คนที่ช่วยกันพิมพ์มานะครับแล้วแปลงนี้เจ้าของไว้ใจได้เอ๊ะไปดูสื่อของคุณนัทคุณเอ๋นี่ดูได้ที่ไหนกันบ้าง
ๆค่ะ อ่า
ก็เลย
ทุกช่องทางเลยค่ะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มจะเขียนว่าเอบ้านที่ดิน
นะครับ ส่วนผมนะครับ ที่ดินราคาถูกทำเลดีนะครับ เพจนะ บ้านฟ้านะฮะ ที่ดินราคาถูกทำเลดีลิสแลนด์นะครับ ส่วนทีทีนะครับ บ้านดำนะครับ ทิกตอก นัดที่ดินครับผม
อ่าเอาง่ายๆพูดตรงๆในสมัยนี้คนขายที่ขายทางกันเกลื่อนกาดดาษดาเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแต่คนที่จะไว้ใจจริงๆเนี่ยไม่ได้เราไม่ได้พูดเพื่อเปย์หรือมาเชียร์กันเองไม่ใช่หายากนะครับของเราเนี่ยคร่าวๆทำมาสักกี่โครงการละ
ใช่ครับ โอ้
ร้อยกว่า สองร้อย
เกือบเกือบสองร้อยกว่า
<chuckles>
อ่ะท่านผู้ชม
มันลืมนับไปแล้วครับ
ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับเกือบสองร้อยโครงการนะครับทำกันมาเกือบเป็นสิบ สิบปีกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้จักค่าหน้าค่าตากันหมดแล้วนะครับอยู่ในวงการกันเพราะฉะนั้นโกงไม่ได้และอย่างหนึ่งเนี่ยผมการันตีได้นะครับคุณนัทคุณเอ๋เนี่ยก็ทำมาเพียบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการโกงอะไรต่างๆไม่ได้อยู่ในสายเลือดเราไม่ได้อยู่ในวิสัยของเราเพราะฉะนั้นสบายใจได้
ซื้อที่ดินได้ที่ดินแน่นอน ซื้อของเราได้
ใช่
อ่า
แน่นอนครับ
มาเจอมาชมมาพูดมาคุยกันอ่าก่อนที่จะตัดสินใจอย่างที่บอกมาขับรถชมซะหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะดูบรรยากาศ
วนไปวนมาก่อนได้ใช่ครับดูบรรยากาศ
อ่าถ้าชอบก็ลองดู สองแสนหกหมื่นเก้าพัน กับสามร้อยตารางวานะครับหนึ่งไร่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บอกพูดอีกครั้งหนึ่งอ่ะเดิน
แค่รั้วก็คุ้มแล้วครับ
อ่ารั้วนี่ก็โหหลายหมื่นแล้ว
หลายหมื่นแล้ว
ใช่
อ่าลองดูลองดูแล้วมาปะเหลาะดีๆเนี่ยเดี๋ยวก็แถมนู่นแถมนี่ปะเหลาะดีๆกล่อมคุณนัทคุณเอ๋ดีๆเนี่ยอาจจะลดให้อีกลองมาดูเอาละกันนะครับอ่าแกคุยง่ายขอให้มาคุยมาเจอตัวเป็นๆกันละกันอ่าไอ้ไอ้ลำแหลมนั่นคืออะไรคุณนัทฮะ
ครับ
เป็นซุ้มให้ความสวยงาม
อ่า ตอนหลังผมตั้งชื่อว่าซุ้มหมูกระทะแล้วกันครับ
<chuckles>
อ่ะทำไมอ่ะ
อ่า ก็คือถ้าสมมุติเราจะกินหมูกระทะเนี่ย เราเอาผ้าใบวางข้างบนนะครับ
อ๋อ
มันก็จะล่ม แล้วข้างล่างก็จะเป็นที่นั่งนั่งกินหมูกระทะกัน
อ่า
ใช่
ได้บรรยากาศแคมปิ้งครับผม
มันเป็นการ มันเป็นการสร้างบรรยากาศ
ใช
ใช่ครับเป็นสร้างบรรยากาศนิด
่
อ่า
หน่อย
คือตกแต่งพื้นที่สวยงาม
อ๋อหลังๆกลายเป็น signature แล้วครับ
อ่าจุดเด่น
เจอที่ไหนอันนี้ก็คือที่ดินของเรานี่แหละครับ
ธงแดงๆนี่คือของคุณนัทคุณเอ๋เลย
ใช่
ธงแดงๆถ้าเป็นของเลาขวัญก็จะเป็นของผมที่เดียวครับ
อ่าร้อนแรงแดงเสมอ
ใช่ครับ
นี่
จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อน
<laughs> เอฟ ซี ถามมาว่าสองงานเท่าไหร่ไม่มีครับเล็กสุดคือสามร้อยตารางวา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นั่นคือเล็กสุดแล้วมีไม่กี่แปลงหมดแล้วหมดเลยด้วยในขนาดเล็กๆที่เหลือส่วนใหญ่ก็เป็นหนึ่งไร่หนึ่งไร่ก็คือ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เพราะฉะนั้นรีบมาดูกันก่อนเอ๊ะคุณนายคุณเอ๋อย่างเงี้ยถ้าเกิดท่านผู้ชมชมแล้วไม่มาได้ไหม
ได้ครับ จองออนไลน์ได้
คือจองออนไลน์ได้
จองออนไลน์ได้
ค่ะ
ครับผม
แล้วให้เวลานานไหมหมายความว่า
ก่อนจะมาดู
จองเท่าไหร่จองเท่าไหร่
จอง ห้าพัน บาทหนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งถึงสองอาทิตย์
แล้วถ้าไม่เอาล่ะ
ถ้าไม่เอาเหรอ มันก็เสียโอกาสคนอื่นไง
ก็ไม่ได้คืนเงิน
อาจจะไม่คืนครับ บอกตรง
ไม่ต้องคืนแล้วครับผมพูดตรงๆพูดแทนเลยคือใจเขาใจเราอะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ขออนุญาตพูดตรงๆถ้าเกิดเรามาวางมัดจำแล้วถ้าเกิดคนขายเบี้ยวคนขายก็ผิดถ้าคนซื้อเบี้ยวคนซื้อก็ผิดไม่งั้นมันจะมีทำสัญญาไว้เพื่ออะไรนะครับเพราะฉะนั้นสัญญาคือสิ่งที่ตกลงกันนะครับ
ๆครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ผมเห็นหลายที่แล้ว มาวางสองหมื่นกว่าไม่เอาคืนเงินได้ไหมในช่วงที่ท่านมาวางเนี่ยเขาก็ขายคนอื่นไม่ได้อ่าเพราะฉะนั้นใจเขาใจเราอันนี้ผมพูดกลางๆให้นะครับอ่าผ่อนยังไงอันนี้ไม่ได้ผ่อนนะครับอันนี้เป็นสดแต่ถ้าผ่อนเนี่ยโทรหาทั้งสองท่านได้ยังมีโครงการ
ใช่ค่ะ มาคุยมาคุยกัน <chuckles>
มีโครงการอื่นที่ผ่อนอีก
ใช่ครับมีโครงการอื่น
ใช่ค่ะ มีโครงการอื่น
อ่า สองไร่ลดไหมคุณนัท เอฟ ซี ถาม
รถคร
แต่ขัอให้มาคุย
บ ขอให้มาคุย
อ่
ใช่
ครับ
าจากไร่หนึ่งเนี่ยสามแสนห้าหมื่นเก้าพันสองไร่คุณนัทอาจจะเหลืออยู่ไร่ละห้าหมื่นก็ได้
เนี่ยครับเรากำลังเดินขึ้นไปเรื่อยๆค่อยๆขึ้นไป
อ่ะไปดูกันไปดูกันอ่ะผมกิ๊บแซวเล่นเขาไม่ได้ลดจริงๆนะ <laughs> คุณนัทจะไม่ได้ยินได้ยินเดี๋ยว <laughs> อ่ะไปดูกันเรื่อยๆลดครับเขาลดเขาลดให้แต่ขอให้มาคุยเถอะที่เราเดินนี่จะสูงขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
อ่ามันเป็นเขาเรียกว่าอ่าเนิน slope ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ
คือคือบอกไว้ก่อนนะ อันนี้เป็นโครงการเริ่มต้นเปิดโครงการของซอยนี้ทั้งซอย เพราะผมมีโครงการที่จะต่อไปอีกครับ
มีโครงการที่ต่อไปอีกแปลว่าเพื่อนบ้านมีแน่นอน
ใช่ค่ะ
เพื่อนบ้านมีแน่นอน มีต่อไปอีกอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ห้า โครงการที่เราเตรียมไว้แล้วครับ
เอ๊ะ เอ๊ะคุณนัทคุณเอกข้างหลังเรานี่เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงนะเดี๋ยวหลายคนจะคิดว่าไม่มีเพื่อนบ้าน
ทางนี้
อ่า
เพื่อนบ้านมี
นี่
ใช่ครับ
อยู่แล้ว
เพื่อนบ้านมีอยู่แล้วครับอยู่
ตกประมาณเป็นร้อยนะผมว่าเป็นร้อย
ใช่
ใช่ครับ
เดี๋ยว
ตลอดทางเลยครับ ติดติดติดกัน
คือตั้งแต่ลงมาจากถนนลาดยาง ห้าร้อย เมตรเนี่ยเพื่อนบ้านตลอดมาเลยค่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวตอนคลิปบินโดรนที่ผมแทรกเข้าไปเนี่ยผมจะบินให้ดูผมนับแล้วเป็นร้อยหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เปี่ยวเดียวดายแน่นอนอย่างน้อย
ครับ
ค่ะ
ข้างหลังเนี่ยสี่ห้าหลังละอ่าแล้วมาฝั่งนี้นี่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 
ใช่ ทางนี้ก็เพื่อนบ้าน
เป็นสิบนะครับเป็นสิบหลังเลยเพราะฉะนั้นสบายใจได้อ่ะคุณนัทคุณเอ๋เดี๋ยวมาถึงตรงนี้ละท่านผู้ชมเริ่มอยากจะโทรละขอเบอร์ทิ้งท้ายไว้สักหน่อยว่าเท่าไหร่ผมไม่อยากทำคลิปที่มันนานตอนนี้ยี่สิบนาทีกำลังเหมาะสมนะครับแล้วก็
โอเคก่อนเลย
ฝากบอกไว้นิดนึงว่าคลิปนี้เป็นคลิปไลฟ์สดอย่าเพิ่งว่าผมแล้วกันถ้าพูดซ้ำนะนะครับ อ่ะเบอร์แต่ละท่านเบอร์อะไรครับ
ค่ะ อ่ะเบอร์ของเอนะคะ ศูนย์หกสาม สามสองหก หนึ่งหกสี่สอง ค่ะ นะคะ เบอร์ เบอร์ของเอนะคะ ศูนย์หกสาม สามสองหก หนึ่งหกสี่สอง ค่ะ
ส่วนผมนัดนะครับ ศูนย์แปดหก เจ็ดหกสาม เจ็ดห้าหกหก นะครับ โทรไม่ติดนะครับ อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์แปดเจ็ด สี่สามสาม เจ็ดสามศูนย์เจ็ด นะครับ เบอร์ที่สองนี่ทักบ้านเขียวได้เลย
อ่าโอเคเดี๋ยวผมอนุญาตลงลงไลฟ์สดแล้วก็ขออนุญาตลงคลิปและจบคลิปแล้วท่านผู้ชมรีบโทรมานะเนี่ยพอคลิปนี้จบแล้วรีบโทรมาก่อนที่มันจะหมดแล้วกันอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณนัทคุณเอ๋มากนะครับขอให้ปิดโครงการสวยๆตรงนี้ได้เร็วที่สุดเลยแล้วกันกับสามร้อยตารางวา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน หรือหนึ่งไร่จะเอาก็ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน อยู่ที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับอยู่ใกล้ๆวัดหนองไก่เหลืองห่างจากกรุงเทพร้อยกว่ากิโลต้นๆพูดซ้ำให้นะครับค่าโอนฟรีทั้งหมดนะครับมีรั้วให้นะครับหนึ่งด้านแต่ถ้าเอาสามด้านก็มาคุยกันนะครับมีน้ำประปาให้มีไฟฟ้าให้นะครับโฉนดทุกผืนเป็นคุดแดงบางแปลงนี้ติดถนนสองด้านอ่ะโอเคขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคร
ครัับ
บ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี พี่บอยทุกคนนะคร
สวัสดีครัับ
บ ครับ